แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการโชว์ในคืนนี้แล้วนะครับ ต้องถามคู่ต่อสู้หน่อยว่าเขายังจะสู้อยู่หรือเปล่า
โหอาต้อยคะทีมฝันและใฝ่สู้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าเพลงต่อไปนี้นะคะ จะเป็นเพลงสากลที่สาวเท่ของเราอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ แต่ใจเราสู้ไม่ถอยแน่นอนค่ะ ขอส่งนัน V22 ค่ะ
อ้าวเขาบอกว่าเขาไม่ถนัด ถ้าไม่ถนัดอย่างนี้ผมส่งน้องคนเล็กของทีมไปดีกว่า นะครับเอาแค่น้องคนเล็กก็พอแล้วล่ะเนเน่ V18 ครับ บทเพลงที่ทั้งสองสาวสองสไตล์จะมาประชันกันก็คือเพลง You Belong With Me ครับ โชคดีนะคะ
You're on the phone with your girlfriend, she's upset, she's going off about something that you said. She doesn't get your humor like I do. I'm in my room, it's a typical Tuesday night. I'm listening to the kind of music she doesn't like. She'll never know your story like I do. But she wears short skirt, I wear t-shirts. She's a captain that I'm on the beaches, dreaming about the day when you wake up and find that what you're looking for has been here the whole time. If you could see that I'm the one who understands you, been here all along, so why can't you see? You belong with me. You belong with me.
You're on the phone with a girlfriend, she's upset. She's going on about something that you said. She doesn't get your humor like I do. I'm in the room, it's a typical Tuesday night. I'm listening to the kind of music she doesn't like. She'll never know your story like I do. She wears short skirts, I wear t-shirts. She's the captain and I am just Nene, dreaming about the day when you wake up and find that what you're looking for has been here the whole time. If you could see that The one who understands you, been here all along, so why can't you see? You belong with me. You belong with me.
นั่นก็คือ4นักล่าฝันที่ปิดโชว์ในวันนี้นะครับ ใครจะโดนใจครูเป็ดมากกว่ากันนะครับเชิญครับ
ผมเริ่มจากโชว์ What Makes You Beautiful ก่อนนะฮะ ไม่แน่ใจว่า คีย์มันอาจจะปรับขึ้นได้อีกสักครึ่งเสียงหรือหนึ่งเสียงผมว่ามันจะทำให้ทั้งคู่ร้องสบายขึ้นเพราะว่าดูเสียงสูงแล้วเนี่ยน่าจะขึ้นได้มากกว่านี้อีกนะครับ มาที่น้องเทนนะครับน้องเทน ครูคิดเดาเอานะว่าเราอาจจะรู้สึกไม่ค่อยได้ดังใจนักในโชว์นี้นะครับมันจะมีหลายๆส่วนที่เรารู้สึกขึ้นมาด้วยความวิตกกังวลนะครับส่วนน้องเทม น้องเทมมี gift อยู่ตรงที่พระเจ้าให้เนื้อเสียงที่ดีมากๆมา แต่ของน้องเทมเนี่ย เป็นของดีที่ยังไม่แกะพลาสติกอะ เมื่อไหร่จะแกะพลาสติกออกมาระเบิดตัวเองออกมาให้ได้มากกว่านี้เรามีดีในตัวมากกว่าที่เรารู้ตัวเองอยู่นะครับขอให้เชื่อแล้วไปค้นคว้าแกะพลาสติกออกมาสักทีนะฮะมาคู่อีกคู่หนึ่งนะฮะสองสาวน้องเนเน่กับน้องนัน เพลงนี้ feeling จริงๆของเพลงอยู่ที่ดนตรีและจังหวะนะจ๊ะ เราจริงๆไม่ต้องไป concentrate กับเรื่องเนื้อเท่าไหร่นะครับ การแสดงออกของทั้งคู่เนี่ยเป็นลักษณะที่ เหมือนกับต้องมาทำแบบเนี้ยก็เลยมาทำแบบนี้นะครับก็เลยค่อนข้างสูสีถ้าผมเป็นค่ายเพลงเนี่ยยังไม่รู้จะเลือกใครแต่ถ้าผมเป็นค่ายมวยผมเลือกน้องนันนะฮะ
พี่ไก่ครับเชิญครับ
เอาละสิ <laughs> โอเค มาที่น้องเนเน่กับน้องนันก่อนนะครับ เอาใครดีก่อน น้องนันก่อนละกัน น้องนันวันนี้พี่ว่ามีปัญหาในความกังวลอยู่เยอะนะครับ ในช่วงแรกเปิดมาเพี้ยนเลยล่ะนะครับ ในช่วงเพลงก็ยังมีเสียงเพี้ยนอยู่สำคัญที่สุดของเราคือ dynamic เสียงเรายังไม่มี power พอที่จะผลักดันออกมานะครับ ทักษะยังไม่มากพอที่ผลักดันอารมณ์นะครับ ภาษายังไม่ลื่นเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะวันนี้ก็เลยทำออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่สายตาที่เราใช้ลูกเล่นที่เราเล่นกับคนดูดี ในส่วนของเนเน่มีความเป็นธรรมชาติของเด็กวัยรุ่นนะครับ ดีพี่ชอบ ร้อง verse จะไม่ค่อยดีนักเสียงมันแบบบานๆใหญ่ๆ จังหวะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ แต่ก็สามารถใช้เวทีได้ดีพี่โดยรวมพี่ชอบเนเน่นะ โอเค มาที่น้องเทมเทนนะครับ น้องเทมก่อนเพลงนี้มันเสียงต่ำอย่างที่ครูเป็ดบอก แต่ว่าจริงๆแล้วพี่ดู verse 2เคยได้ยินเพลงนี้ verse 2เขาร้อง high octave คือสูงไปอีกเท่าหนึ่งได้ แล้วค่อยลดลงมาต่ำแล้วก็กลับไปสูงอีกได้นะครับ จริงๆเราน่าจะหาวิธีแก้ที่ไม่อยากให้มันต่ำอย่างนี้มันฟังไม่ชัดนะครับเรามีเสน่ห์ในการ movement ในการ cheer up คนสายตาดีมีเสน่ห์แล้วก็แต่ว่าวันนี้วิ่งมากเกินไป พี่ดูแล้วสับสนไปนิดหนึ่งไม่ค่อยนิ่งนะครับ ส่วนน้องเทนวันนี้ก็ฝรั่งมีงงเลยทีเดียว ฟังแปลกๆอยู่นะครับ ท่าเต้นตอนเปิดก็ท้ายแบบมันฝรั่งมากเลยไม่ใช่ดูแบบแปลกๆอยู่ถ้าปิดเสียงพี่นึกว่าเพลงร็อกนะ คือมันดูเดือดมากไม่นึกว่าชมผู้หญิง เพราะฉะนั้นเรามีความกังวลอยู่สูง มีสิ่งดีๆที่เป็นธรรมชาติอย่างที่พี่บอกว่ามันเอาขึ้นมายากจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำไงได้ให้มันสนุกอะ feeling ให้เป็นธรรมชาติบนเวทีนะครับ โชคดีครับ
ครับคุณแม่ครับ
ครับ คู่น้องเนเน่กับน้องนันนะครับ ก็จริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ย สีสันมันจะอยู่ที่ท่อนฮุกนะครับ ท่อนฮุกถ้าเราร้องให้มันสุดได้กว่านี้ ให้มันสนุกได้กว่านี้มันก็จะดีนะครับ จริงๆแล้วเรื่องของเนื้อเพลงไม่ต้องไปกังวล เพียงแต่ว่าเราต้องสร้าง dynamic เพลงให้ได้ คือท่อน A หรือว่าท่อน verse เนี่ยให้มันอยู่ระดับหนึ่งแต่พอฮุกเนี่ยให้มันโผล่ขึ้นมานะอันนี้คือปัญหาที่ทั้งคู่ทำได้อย่างไม่ดีนะครับ ส่วนในคู่ของเทมกับเทนนะครับ ออกเสียงได้ยาก เทมทำเสียงต่ำได้ดีนะครับ คุมเสียงต่ำได้ดี แล้วก็การแสดงค่อนข้างสนุกนะฮะแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติ แต่อย่างที่พี่ไก่ว่าอาจจะดูลนลานไปนิดหนึ่งนะฮะมันวิ่งวิ่งเยอะไปหน่อย แต่ก็สนุกดีนะครับ ส่วน ของเทนนะครับ จังหวะในการแสดงเพราะว่า movement แปลกไปสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ถือว่าพยายามได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ขอให้กำลังใจทั้งคู่ครับ
ขอบคุณคณะกรรมการครับ ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เราก็จะปิดโหวตแล้วนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่า ทีมฝากรักหรือทีมฝันและใฝ่ กรรมการจะตัดสินให้ทีมใดเป็นผู้ชนะ ระหว่างลุ้นอย่าลืมกดโหวตเพื่อเชียร์คนที่คุณรักคนที่คุณชอบนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายกับ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 10 ครับ
และช่ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาหาเสียงของนันเนเน่เทมและเทนแล้วค่ะ ว่าแต่ละคนมีจุดเด่นอะไรที่จะทำให้ท่านผู้ชมทั่วประเทศโหวตให้เขาได้อยู่ต่อในบ้าน AF แห่งนี้นะคะ เริ่มจากนัน V22 เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็สำหรับจุดเด่นที่นันคิดว่าทุกคนควรจะโหวตนั้นนะคะก็คือความแปลกค่ะ มันอาจจะ มีล้นมีขาดไปบ้าง แต่ว่าเราก็แตกต่างเราก็ไม่เหมือนใคร นะคะ ในที่นี้นั้นไม่ได้มองเรื่องเพศหรืออะไรเป็นสำคัญ แต่นั้นมองว่านันมีความคิดหรือไอเดียที่ไม่เหมือนใคร แล้วมันก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ พร้อมที่จะตั้งใจในทุกคลาสของทุกคุณครูเลย แล้วก็อยากจะทำทุกๆอย่างให้ดีที่สุดทั้งในบ้านและนอกบ้านค่ะ
ตอบดีมาก ๆ เลยนะคะ ขอเชิญเนเน่ V18 ต่อเลยค่ะ
ค่ะก็ น่าจะเป็นความมั่นใจสูงค่ะ <laughs> ก็คือเน่คิดว่ามันดีสำหรับเน่เพราะว่ามันทำให้เน่แบบ ก้าวข้ามคำว่ากลัวหรือ ความไม่กล้าค่ะ ให้แบบเจออะไรใหม่ ๆทำอะไรใหม่ ๆ ได้หลาย ๆ อย่าง ก็ทำให้เน่เป็นเนเน่ V18 ในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงเอาใจช่วยเธอเช่นกันนะคะ คนต่อไปค่ะ เทม V6 ค่ะ
ครับผม ครับ ก็ผมว่าผมแตกต่างตรงที่ว่าผมก็ คือก็บินข้ามโลกมาเพื่อที่จะมาร้องเพลงที่เนี่ยนะครับ แล้วก็งานที่ผมทำมาก่อนก็คือ คนละด้านเลยกับด้านนี้ครับ แต่ว่ามันถึง พาทำให้ผมแบบว่ามีสไตล์ที่ผมไม่เหมือนคนอื่นนะครับ
มีอะไรนะคะ ขออีกที มีอะไรนะคะ
สไตล์ครับ
ชัดเจนมากค่ะ
ครับผม
ค่ะ และ
ครับ
คนสุดท้ายเลยนะคะก็คือ 10V1 ค่ะ
ครับ ครับผมก็สำหรับ
เชิญค่ะ
ผมก็คิดว่าผมน่าจะเป็นความเป็นตัวเองของผมไม่ว่านอกบ้านหรือในบ้าน AF เนี่ยผมจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ ผมจะติ๊งต้องอะไรของผมไป นะครับผมก็แต่ผมคิดว่าความติ๊งต้องของผมว่าก็น่าจะมีประโยชน์กับทีมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ได้ข่าวว่า
ครับ
อาทิตย์นี้ร้องไห้ใช่ไหม
ครับผม
เพราะอะไรคะ กดดันเหรอ
ก็ ใช่ครับกดดันด้วยก็เป็น
เพราะว่าทำไมคะ โจทย์อาทิตย์นี้มันเป็นเพลงภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ครับเพราะผม
เราก็เลยค่ะ เอาเลยค่ะ ตอบเลยค่ะพี่ไม่แย่งพูดแล้ว
คือผมไม่เคยร้องเพลงสากลร้องเป็นก็ร้องเป็นอยู่เพลงเดียวอะไรเงี้ยครับก็ แล้วเพลงพวกเพลงสากลของต่างประเทศผมจะไม่เคยฟังเลยฟังน้อยมากและไม่เคยแกะจริงจังเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยยากแล้วกดดันค่อนข้างกดดันตัวเองครับผม
ไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะ นัน V22 ค่ะ ได้ข่าวว่าร้องไห้เหมือนกันใช่ไหม
ก็เอาออกมาจะได้สบายใจค่ะ
จะได้สบายใจแล้วสบายใจขึ้นไหมคะ
ก็ดีขึ้นค่ะได้ครูทุกคนคอยช่วยแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะมอบให้กับทุกคนมันไม่ใช่ในเรื่องของเทคนิคภาษา แต่อยากจะมอบใจที่เราพร้อมที่จะแบบสื่อสารเนื้อหาในเพลงอะค่ะ อยากให้ทุกคนรับรู้ในสิ่งที่เราตั้งใจค่ะ ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ
เต็มที่จริงๆ เพราะว่าวันนี้ทุกคนร้องกันดีมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าภาษาอาจจะตอนแรกไม่มั่นใจ แต่ร้องออกมาได้ดีมากๆเลย แล้วเรามีวิธีการที่จะจำเนื้อศัพท์ภาษาอังกฤษยังไงอ่ะ
สำหรับผมนะครับก็ฟังเยอะๆครับ แล้วก็อาศัยฟังเอาครับไม่ค่อยได้อ่านเนื้อเท่าไหร่ครับ จะฟังแล้วก็จะดูเนื้อตามนิดหน่อย ก็จะ เน้นไปทางอิมพอไว้ตามความชินที่เราฟังมาไปครับ
ค่ะงั้นก็ขอเสียงปรบมือให้กับนันเนเน่เทมและเทนด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ